เนี่ยนะจ๊ะแทบจะไม่มีรอยแตกเลยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีใช่ไหมคะแต่บอกว่าแทบจะไม่มีรอยแตกเนาะเดิมๆสนิททั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณผู้ชมค่ะรถอยู่แถวพระรามสองนะคะกรุงเทพค่ะติดต่อคุณธนยศศูนย์
อ่า
แปด เจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด ห้า ห้า สองค่ะ
ตอนเปิดตัวครับ เขาเขาใน press kit เนี่ยก็คือในเขาพูดเลยว่าทางซีวีทางสวีเดนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่หมายถึงว่าทางประเทศสวีเดนบริษัทที่ผลิตเป็นบริษัทวอลโว่เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหเขายอมรับเลยว่า
ว่า
หนังเบาะหนังเนี่ย
ค่ะ
ของไทยเนี่ยมีคุณภาพมาก
โอ้
มีคุณภาพมากเลยนะ
ค่ะ
ก็คือรถทั้งคันเนี่ยก็คือเป็นของที่เป็นทำอยู่ในไทยก็คือเบาะนี่แหละ
อ๋อเบาะของไทย
ใช่แล้วเขาเขายอมรับมากเลยเขายอมรับมากเพราะว่าหนังหนังที่ที่เอามาทำเบาะเนี่ยแบบ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มีคุณภาพ
หนังไทยหนังดีอย่างนี้นะ
นะฮะ นะฮะใช่ฮะแต่ก็เนี่ยก็ถึงได้มา present กับตัวแปดห้าศูนย์ตอนเปิดตัวใหม่
ค่ะ
แล้วก็หลังจากแปดห้าศูนย์เนี่ยก็คือตัวสุดเป็นตัวสุดท้ายที่ใช้
ค่ะ
ตัวเลขนำหน้า
อืม
หลังจากนี้มามันก็จะกลายเป็นตัวตัวพยัญชนะนำหน้า
ค่ะ
เช่น S S เอ่อ S ต่อเอ่อ เท่าไหร่ S สี่สิบ
ค่ะ
S หกสิบก็หมายถึงซีดาน
ค่ะ
ถ้าเป็น V V สี่สิบ V หกสิบก็หมายถึงว่าเป็นแวนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แว่น อ๋อ ค่ะ
นั้นไอ้ตัวนี้นี่เป็นที่น่าใช้แล้วเป็นแล้วแปดห้าศูนย์เทอร์โบด้วย
ค่ะ
โอ้โห
ฮอตไงคันเนี้ย
เพราะว่าหายาก
เขียน
ไม่แน่ใจว่าเครื่องเดิมหรือเปล่าตรงนี้สิ
อันนี้คอนโซลลายไม้ป่ะคะเนี่ย
อ่าก็เป็นลายไม้ครับคอนโซลลายไม้ครับเออลายไม้จริงนะฮะลายไม้จริงไม่ใช่เป็นเป็นเป็น
อ่า คือที่เห็นทุกอย่างเดิมๆเลยใช่ไหมคะเป็นต้นฉบับเลยเนาะ
ใช่ใช่ ฮะ แต่ที่ผมคือไม่ไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้ระบอกว่าเป็นเครื่องเดิมหรือเปล่าถ้าเป็นแปดห้าศูนย์ตัวเดิมแปดห้าศูนย์เทอร์โบตัวเดิมนี่น่าสนใจทีเดียวครับ
อ๋อ เอ้ยแสนหกเองอะค่ะคุณผู้ชม
ใช่ฮะน่าสนใจมากๆครับโอ้ได้ตัวถังก็คุ้มแล้ว
โอ้ยตายแล้วเอาเบอร์ลง
เอาจริงๆนะ เออไม่เอาไปถึงว่าถ้าสมมติแม้ว่าเครื่องมันจะไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ อืม
นะ ตัวถังก็โอเคครับ
ค่ะ รถอยู่พระรามสองกรุงเทพค่ะคันนี้ติดต่อคุณธนยศได้เลยนะคะศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สอง เจ็ด ห้า ห้า สอง
เอาไปออกเลย
เอาเบอร์ลงเลย เจ็ดคันที่เราฝากวันนี้คุณผู้ชมคะโทรไปเลยค่ะสนใจคันไหนโทรไปเลยนะคะหรือนอกจากเจ็ดคันนี้แล้วนะคะไปดูในเพิ่มเติมไปที่ taladrod DotCom สนใจคันไหนโทรไหมคะโทรไปตกลงกันแล้วโทรกลับไปที่ taladrod อีกทีนึงนะคะติดต่อเรื่องของการขอทำไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เรื่องของการเงินได้เลย
ครับ ที่ที่ผมว่าคันนั้นปีอะไรนะปี
สี่เก้าสี่
ปีเก้าสี่จัดไม่ได้แต่ก็ไม่แน่
ไม่แน่ใช่ไหมลองดูลองดู
ไม่แน่
นะคะ
โอ้แต่แสนกว่าบาทโอ้จ่ายเถอะ
นะ
อ่ะ
เอา ปรึกษา taladrod ดู
มองก็หาคนจ่ายก็แล้วกัน
ก็เปิดเลยแล้วกันนะคะ เปิดเบอร์หม่อมเลยนะคะ ถ้าสนใจส่วนนี้นะคะ ตลาดรถ .com ค่ะ ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ค่ะเดี๋ยวเบอร์หมอขึ้นทีหลังนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้ากลับมาเปิดสายค่ะเป็นสุดเรื่องของคุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะคะโทรศัพท์เข้ามาคุยกันรถของคุณนะคะมีปัญหาอะไรตรงไหนหรือกำลังตัดสินใจเรื่องตัวไหนยังไงอยู่ช่วงหน้ามาคุยกันนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาโทรคุยกันค่ะ
ยินดีในโอกาสครบรอบรายการ Auto Today by ravipol โดยบริษัท Mitsubishi Motors Thailand จำกัด บริษัท Hyundai Motors Thailand จำกัด
ตั้งแต่ก้าวแรกที่เราผลักดันให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรมในการประกอบกิจการโทรคมนาคมทุกวันนี้คนไทยทุกคนมีอิสระในการเลือกใช้ผู้ให้บริการทั้งโทรศัพท์บ้านโทรศัพท์มือถือและระบบอินเทอร์เน็ตได้อย่างเสมอภาคในด้านคุณภาพการบริการและราคาที่เป็นธรรม เราสัญญาจะกำกับดูแลเพื่อทรัพยากรการสื่อสารของชาติให้ยั่งยืนและมั่นคงตลอดไป
แต่คน ไม่เคยทิ้งกัน เมฆฝน จะพ้นเลยผ่าน ถ้าเรารักกันมากพอ ฟ้า จะมองมัวมน แต่คน ไม่เคยทิ้งกัน เมฆฝน จะพ้นเลยผ่าน ถ้าเรารักกันมากพอ จะพ้นเลยผ่าน ถ้าเรารักกันมากพอ
ผมเป็นคนใส่ใจสุขภาพครับ เพราะด้วยหน้าที่การงานที่ต้องทุ่มเททั้งร่างกายและสมอง ยิ่งต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ เคล็ดลับของผมไม่ยากเลยครับ ผมเลือกทานสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่เป็นประจำทุกวันครับ เพราะอุดมไปด้วยโปรตีนเข้มข้น วิตามิน แร่ธาตุ สารต้านอนุมูลอิสระ และกรดอะมิโนครบทั้ง สิบแปด ชนิด ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายและสมองภูมิคุ้มกันดี ชีวิตคุณก็มีความสุขได้ครับ ด้วยสาหร่ายเกลียวทองเฮอร์บาเล่ใส่ใจสุขภาพใช้เฮอร์บาเล่
ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่
ช่วงนี้เรายกให้คุณผู้ชมเลยค่ะ โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สอง ห้า สายแรกวันนี้น่าจะเป็นสุภาพสตรีนะคะ จากอุดรธานีด้วย
ครับ
คุณนงนุชคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุครับสวัสดีครับ
เช่นกันค่ะ
ท่านนะคะ
เชิญค่ะคุณนงนุช
ค่ะก็อยากขอสอบถามอาจารย์หน่อยนะคะรถนิสสันอเมร่านี่มีข้อดีข้อด้อยยังไงคะ
อ่าอามิล่า
เอ่อนิสนิสสันเอ่อ
น่าใช้ไหมคะ
อันมิล่าใช่ไหมตัวใหม่ล่าสุด
ค่ะอามิล่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อเมร่าค่ะที่ออกใหม่ค่ะของนิสสันค่ะ
เอ่อ มันมันก็คือมันแต่ว่าเครื่องมันก็ยังอยู่ในขนาดพันสองเพราะว่ามันอยู่ในในโครงการของของ บี โอ ไอ อยู่นะฮะ เป็นเป็นอีโคคาร์ เอ่อแต่ว่า
ค่ะ
หลายคนก็กังวลว่าเครื่องพันสองนี่มันจะแบกน้ำหนักไปกันหรือเปล่าแต่จริงๆมันก็มันก็มันก็ได้ฮะมันก็ไม่ได้
ตัวเขาก็ใหญ่
เอ่ออะไรมากมายแต่ว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเรา เราจะซื้อรถไปใช้งานใน ชีวิตประจำวันแค่จากที่ทำงานไปบ้านจากบ้านไปที่ทำงานอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ในระยะที่ประมาณสัก ห้าสิบกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็โอเคครับแต่ว่าจะคิดว่าจะเอารถคันนี้ไปใช้งานทุก กรณีอย่างเงี้ยเช่น จากอุดรไปกรุงเทพจากกรุงเทพไปอุดรนี่มันค่อนข้างจะโหดและสาหัสสากรรจ์ไปหน่อยครับ
อืม
นะ
ถ้าระยะใกล้เนี่ยโอเค
ระยะใกล้ก็โอเคครับคุณอนุช อ่ะ
อยากทราบอย่างอื่นเป็นพิเศษด้วยไหมคะ
ครับ พูดอย่าอย่าทราบอย่างอื่นเป็นพิเศษนะครับคุณอนุชเป็นรู้สึกจะเปิด
อ๋อ อ๋อ
อ่าเป็นยังไงครับ
แต่ถ้าเกิดจะไปเดินทางไปอย่างอยุธยาอะไรอย่างนี้ก็ไม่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 นั่นใช่ไหมคะไม่ work เนาะ
คือ เอ่อถ้าเราขับรถไม่เร็วก็ไม่เป็นไรหรอกครับก็พอได้อยู่ครับ
ค่ะส่วนมากก็ประมาณร้อยหนึ่งนะคะเก้าสิบร้อยหนึ่ง
ก็ก็พอได้ครับก็ค่อยๆไปก็ถ้าก่อนอยู่ประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งนี่ก็แต่คงก็คงจะได้อยู่
ค่อยๆไปใช่ไหมคะ
ได้ก็อาจจะได้อยู่ก็ใกล้ใกล้เคียงนะครับประมาณสิบเก้า ประมาณสิบเก้ายี่สิบกิโลมาเนี่ยพอได้อยู่ฮะสิบแปดสิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ต่อลิตรก็พอได้แต่ทีนี้เรียกเพียงแต่ว่า พอเครื่องยนต์มันเล็กเนี่ยถังถังที่บรรจุมันก็ เอ่อได้ปริมาณน้อย อาจจะ
แล้วก็ประหยัดน้ำมันนี่ใช่ไหมคะยี่สิบกิโลลิตร
คงคงคงไม่ถึงครับตอนนี้เพราะว่าไอ้ตัวยี่สิบกิโลลิตรเนี่ยมันเป็นมัสแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ถือว่า เขาก็อนุโลมแล้วก็คือหมายถึงว่าคุณก็สามารถทำตัวถังให้มันใหญ่ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องแบกแบกน้ำหนักเข้าไปอีกไงแบกน้ำหนักตัวถังเข้าไปแล้วก็รวมไปถึง เรื่องของ ตัว ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยซึ่ง แน่นอนครับบางทีบางครั้งมันอาจจะไม่ มันมันอยู่ที่การขับขี่ของเราด้วยครับ อ่า
นะคะ
อ่าผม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 ตีเพราะว่าน่าจะสิบแปดสิบเก้าเนี่ยครับก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ
ไม่สะดวกเหรอคะ
เอ่อสิบแปดสิบเก้ากิโลเมตรต่อลิตรนะฮะประมาณนั้นฮะหมายถึงว่าถ้าพูดถึงและทางไกลเนี่ยมัน มันอาจจะ มันอาจจะหดไปนิดนึงนะครับ
เหรอคะค่ะ
อ่า
เออแล้วอาจารย์ก็แล้วที่เมื่อกี้นี้ขอโทษค่ะ
ครับ
ที่รถโตโยต้าอเวนซ่านะคะ
ครับ ทำไม
ที่จะนำเสนอไปช่วงต้นนะคะราคาเท่าไหร่คะ ที่ว่าอเวนซ่ารุ่นใหม่นะคะ
อาวัน เอ่ออวันซ่ามันมีอยู่สามเวอร์ชันก็ถ้าเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตัวท็อปสุดมันจะอยู่ประมาณหกแสนกว่าหกแสนปลายฮะเกิด
สักครู่นะคะ
เอ๊ะไม่ใช่ฮะขออภัยห้าแสน ห้าแสนปลายครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้นไหมฮะรู้สึก
พยายามหาให้อยู่นะคะ
เอ่อมีหก มีราคาหกต้นต้น นะฮะ แล้วก็ไปจนถึงตัวท็อปเนี่ยประมาณเนี้ยครับผม ก็
อ๋อโอเค
อ่านี่ฮะราคาของตัว ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า S เกียร์อัตโนมัตินะครับก็คือ
น่าใช้ไหมคะ
ก็ก็โอเคครับพอได้ครับพอได้อยู่ครับ นะเป็นหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันไอ้ตัวพันห้าของเรามัน พันห้านี่มันไม่ถือว่ามันโหดกับการเดินทางไกลเท่าไหร่นะฮะ ก็ยังพอพอได้อยู่ครับแล้วก็ตัวต่ำสุดนั้นตัวต่ำสุดก็อยู่ที่ เอ่อเป็นรุ่น E นะครับห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ถ้าตัวกลางก็หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน
แล้วแล้วใช้น้ำมันประมาณเท่าไหร่คะ
เอ่อ น้ำมัน เอ่อประมาณเฉลี่ยก็ตกอยู่ประมาณสักเอ่อ ประมาณสิบสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรครับ อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยตรงนี้นะฮะสิบสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะ ครับ มีเพิ่มเติมไหมฮะ
คะ สรุปแล้วอันไหนน่าใช้กว่ากัน <laughs> สำหรับคนมีอายุอะค่ะ
พูดถึงแล้ว
คือส่วนใหญ่ก็ใช้อยู่แค่ในอุดรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันคนละแบบกันนะครับ
นอกจากนานๆจะ ไปทางภาคกลางทีนึง
อ่าถ้าสมมติว่าจะเดินต้องเผื่อจะเดินทางด้วยเนี่ยผมว่าเอารถขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เนี่ยน่าจะเหมาะกว่า นะ ก็คือตัวถ้าจะดูแล้วก็ได้เป็นอวันซ่าถ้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 าเพราะว่าคุณน้องนุชเป็นคนบอกเองนะครับ แล้วก็ส่วนของ เอ่อรถถ้าวิ่งจะใช้งานเฉพาะในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นอันมิล่านิสสันอันมิล่าก็ก็น่าจะได้เพราะรูปแบบของอันมิล่ามันเป็นเก๋ง แต่ของอวันซ่าเนี่ยมันเป็นรถในแนวอเนกประสงค์ นะมันก็คือหมายถึงว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ มันก็ค่อนข้างจะ มีพื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารกว้างกว่ารถอันมิล่าอยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะ
ครับ
มีเพิ่มเติมไหมคะคุณนงนุชคะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
อ่า
วันนี้ก็เรามาเปรียบเทียบดูแล้วกันว่าเรื่องของการใช้งานของคุณนงนุชเองนะคะว่าใช้งานแบบไหนยังไงเนาะถึงจะได้รู้นะคะสายต่อไปจากอุดรไปต่อนครสวรรค์ค่ะคุณวิมลรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรัตน์ครับ
อยาก ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะเชิญค่ะ
อยากสอบถามไอ้ฮอนด้าแจ๊สน่ะอาจารย์ว่ามันเป็นยังไงคะ
ครับ เออแจ๊สเนี่ย
ช่วยวิจารณ์ด้วยค่ะ
อ่าพูดถึงแจ๊สเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัวซิตี้นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นรูปแบบว่าซิตี้เป็นรถเก๋งซีดานแต่แจ๊สก็จะเป็นแบบรถในแนวห้าประตูนะ
อ๋อ ค่ะ
ก็การใช้สอยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะ ดีบางคนก็ชอบนะว่า มันเปิดประตูท้ายแล้วมันมีใส่ของสัมภาระอะไรมันได้ง่ายกว่ามีพื้นที่ใช้สอยดีกว่า แต่บางคนก็บอกว่าเออมันก็สู้ไอ้สี่สี่ประตูไม่ได้อะไรเงี้ยนะมันมันแล้วแต่ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์อ่าเป็นเครื่องยนต์รหัสเดียวกันมีซีซีเท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ว่ารูปแบบของมันเท่านั้นเอง โดยเฉพาะรถที่มีท้ายตัดเนี่ย อ่ามันจะคุณสมบัติประสิทธิภาพในการเกาะถนนจะดีกว่ารถที่มี
ค่ะ
มี
ไทยราช
ท้ายลาดหรือเป็นเป็นท้ายที่มีกระโปรงหลัง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีครับ ส่วนใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์ของคนที่ใช้แจ๊สนะครับในการที่ผมเคยไปถามถามดูนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
ค่ะ
เพราะว่า ถอยหลังง่าย
ใช่ตัน
อ๋อ
สั้นมันสั้นมันต้องไม่ไม่ต้องไปกลัวถอยอ้าวชนอ้าวชนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมัน
<laughs> อ่า ค่ะ
ค่ะ
ท้ายมันสั้น
เราจะเห็นจากกระจกข้างหลังได้เลยเนาะ
ใช่ฮะมันจะกะระยะได้ดีกว่า
แล้วอัตราสิ้นเปลือง
อัตราสิ้นเปลืองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับอยู่ว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็น วี วี ที ไอ แล้วเป็นเป็นเอ้ยขออภัยครับเป็นอ่า วี เทค เป็นเครื่องยนต์ วี เทค แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ดีครับอ่ามองมองง่ายนะไม่ว่าจะข้างหน้าหรืออะไรต่างๆนี่นะครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็อยู่ในอัตราอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่เฉลี่ยตอนที่ทดสอบนี่อยู่ได้ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า เนี่ยครับประมาณเนี่ยครับ ก็ถือว่าไม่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 มากแล้วก็ไม่น้อยนะฮะก็โอเคครับ
วิ่งทางไกลเลยวิ่งทางไกลเหรอคะ
วิ่งทางไกลด้วยครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณวิมลรัตน์ก็ดูเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ มันจะเป็นตัวที่เนี่ยมันเวลาวิ่งทางไกลเนี่ยมันเข้าเกียร์สี่แล้วใช่ไหมมันก็จะยาวมันก็จะไม่เกียร์มันไม่ค่อยมาปรับเปลี่ยนบ่อยไง
ค่ะ อืม
งั้นเรื่องของการสิ้นเปลืองก็จะมีน้อยกว่า
อ๋อ
แต่ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่านี้อาจจะได้อยู่ประมาณสิบสี่ สิบห้า
อ๋อ
นะครับ
แล้วถ้าเทียบกันระหว่างซิตี้กับแจ๊สในตัวไหนดีกว่าคะ
เหมือนเหมือนกันครับอยู่ที่ว่า
อ๋อ
เราชอบรูปลักษณ์ลักษณะไหนแล้วก็ถ้าผมจะในแนวของ ทัศนวิสัยในการขับขี่แจ๊สให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีกว่าครับ ครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ว่าเออมันไปดูรุ่นท็อปมา มันเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยและเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยอย่างเงี้ยอย่างมันเป็นยังไงอะ
นะ อ่าเขาเรียกเป็นเป็นทริปอ่าเป็นเอ่อ paddle shift